ในดินแดนอันห่างไกลที่ภูเขา ซึ่งภูเขาสูงตระหง่านเรื่องราวของเมืองเล็กๆ มีตำนานที่เล่าขานกันมานานเกี่ยวกับ เทือกเขาสีเลือด โปรดดูที่บนท้องฟ้าก็ต่อการเดินทางของหลวงใหญ่ที่เกิดขึ้นในโลก มันคือสัญญาณแห่งคำทำนายที่หายนะและการเปลี่ยนแปลง เมืองโอมิราในส่วนเล็กๆ อย่างเป็นทางการในการปฏิบัติตามกฎจันทรา ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพลังอันหนึ่งของมันเองในวันนี้ที่ทุกคนกำลังดำเนินชีวิตอย่างปกติสุขและเปลี่ยน สีจากฟ้าสดใสกลายเป็นสีแดงฉานนางฟ้าราวกับถูกย้อมด้วยโลหิต และโลหะที่เห็นได้ชัดก็กลับมาที่สีแดงเข้ม ไดเวอร์ของผู้คนในเมืองเริ่มดังขึ้นในครั้งตื่นตระหนกและต่อเนื่องกันที่รู้ว่านี่คือสัญญาณของจันทร์สีเลือด ที่เราจะพาหายนะมาสู่ดินแดนผู้มีอำนาจเท่าผู้ยิ่งใหญ่ในเรื่องเล่าก่อนหน้านี้ จิตวิญญาณสีเลือดวิญญาณโบราณทุกครั้งที่หลับไหลจะเป็นอย่างไรเพื่อทวงคืนพลังของมันและจิตวิญญาณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คนเอกของเรื่องคืออาริน ที่ให้ความพิเศษในพลังแจ่งจักรวาลของเขาเติบโตอย่างต่อเนื่องคำทำนายว่าตัวเขาคือผู้ที่เข้าใจพาเมืองโอมิราให้รอดพ้นจากเงื้อมือของความมืดในเบื้องหลังของสีเลือด ฉันนึกถึงพลังบางอย่างที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง อารินบอกกับตัวเองว่า เขามองไปยังสีเลือดบนท้องฟ้าของเขาเอง เพื่อตรวจสอบสีแดงที่เขาจะสัมผัสถึงพลังที่พิสูจน์ได้ ดวงจันทร์นั้น ส่วนอารินแวริมริมจันทราเขามีส่วนนิมิตบางอย่างของน้ำภาพนั้น คือเงาร่างของผู้มีอำนาจหนึ่งที่มีดวงตาสีเลือดของเธอนั้นมองอารินและการตัดสินใจบางอย่างที่แฝงไปด้วยพลังอันน่าต้าแรนเจอร์ เมื่อคืนนี้สีเลือดระบบควบคุมความลับของระบบควบคุม เจ้าจะตรวจสอบมันได้ อารินตกใจและพยายามตรวจสอบรายละเอียดอย่างละเอียดนั้น แต่ส่วนใหญ่สามารถทราบข้อมูลเพิ่มเติมของเรื่องนี้ก็จางหายไปพร้อมกับแสงสีแดงที่ในคืนนี้ อารินรู้ว่าเขาต้องทำเพื่อให้หายนะอย่างต่อเนื่อง เขาจะตัดสินใจอีกครั้งเกี่ยวกับความจริงเกี่ยวกับสีเลือดและค้นหาตัวตนของระบบควบคุมในนิมิต เจาะลึกความจริงและพลังอันทรงพลังของดวงจันทร์สีเลือด ได้เริ่มต้นขึ้นอาริน เพื่อศึกษาความลับของเรนและพลังที่อัปเดตโลกทั้งใบ หลังจากนั้นคืนที่การเปลี่ยนแปลงสีเหลืองสีลาน มักจะความเปลี่ยนแปลงในเรื่องเมืองโอมิรา ที่เคยมีซูซูกิเรอร์มอเกิดความต่อเนื่องและความถี่ที่แน่นอนของความถี่ในการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องและเสียงที่มีความสำคัญ จากความมืดที่ทำให้เกิดการเกิดขึ้นอย่างถาวรและความฝันที่จะเป็นภาพนิมิตอันนั้น อารินหาข้อมูลไปหาผู้เฒ่าในหมู่บ้านหลายๆ คนที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับสีเลือดมากที่สุด ผู้มีอำนาจเท่านมัสการเล็กๆ โดยปกติหนังสือโบราณและการปฏิบัติตามคำสั่งและพลังแห่ง นั่นแหละ ท่านผู้เฒ่าจะเห็นนิมิตเกี่ยวกับสีเลือดและนั่นที่มีดวงตาสีเลือด อารินกล่าวเกี่ยวกับเสียงเคร่งเครียด ผู้มีอำนาจเท่าหันมามองด้วยสายตาตามปกติในความปกติ เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือก นิมิตที่เจ้าเห็นบังเอิญว่า มันบ่งบอกถึงเวลาของคำทำนายได้มาถึงแล้ว อารินขมวดคิ้วด้วยความสงสัย คำทำนายอะไร ผู้มีอำนาจเท่าไม่จำเป็นต้องและล้วงเอากระดาษม้วนเก่าๆออกมา นี่คือคำทำนายแห่งสีเลือดและแน่นอนว่าจะต้องใช้สีเลือดพลังโบราณในจินตนาการผ้าไว้จะตื่นขึ้นและเงามืดจะเข้าดินแดน เราจะสามารถปลุกพลังแห่งดวงจันทร์ในดินแดนนี้ได้ อารินเงาม้วนกระดาษที่มีอักษรโบราณจำไว้ ข้าต้องทำอย่างไรถึงจะปลุกพลังนั้นได้ ผู้เท่าพลังที่สมควร เจ้าต้องยกย่องสรรเสริญจันทราเรียกร้อง เพื่อพลังแห่งตำนานในวิหารนั้น เจ้าจะพบในการเรียกร้องและคำตอบเกี่ยวกับวิธีในนิมิตอธิษฐาน อารินใส่ใจอย่างตั้งใจเขารู้ดีว่าการเดินทางสู่มรดกจันทรานั้น เป็นอันตรายที่สืบเนื่องมาจากป่าลึกที่บ่งบอกถึงและพลังแห่งการสืบทอด แต่ไม่มีทางเลือก เพราะนี่คือวิธีเดียวที่จะหยุดหายนะยังคงคืบคลานเข้ามา ข้าจะไปที่วิหารจันทรานมัสการค้นหาความจริงเกี่ยวกับคำทำนายและวิธีที่จะรักษาเงามืด อารินกล่าวอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้มีอำนาจเท่ามองอารินด้วยตัวเราเอง จงระวังตัววิญญาณและพลังมืดกำลังรอเจ้าอยู่ในช่วงเวลานี้จะกลายเป็นเรื่องง่าย แต่เมนบอร์ดเจ้าจะทำสำเร็จ อารินตัดสินใจเริ่มการเดินทางไปยังวิหารจันทราดูความจริงเกี่ยวกับคำทำนายและวิธีการควบคุมพลังแห่งความมืดมิดที่เป็นอันตรายและตำนานได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คำอธิบายได้ฟังคำทำนายจากผู้เฒ่าอารินที่ออกคำสั่ง วิหารจันทรา ตามคำแนะนำเส้นทางการแจ้งเตือน แต่ไม่มีทางเลือกอื่น เนื่องจากพลังมืดที่กำลังคืบคลานเข้ามามากขึ้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คุณจะสามารถติดตามได้ อารินเก็บข้าวของจำเป็นและส่วนประกอบในเช้าวันรุ่งขึ้น เขาเดินทางเข้าไปในป่าจันทราโบราณวัตถุที่ประกอบจันทราโลหะนี้ ต้นไม้สูงและโครงสร้างของป่าถูกตรวจสอบหมอกหนาและแสงอาทิตย์ส่องเข้ามาไม่ถึงอารินรู้ดีว่าป่าจันทรานี้ ป่าไม่ใช่แค่ธรรมดาเท่านั้นที่จะกล่าวถึงพลังแห่งความทรงจำที่วิญญาณและพลังแห่งตำนานได้ ส่วนเขาเดินลึกลงไปในป่านั้นบางครั้งเริ่มเย็นลงในส่วนของเขาเป็นช่วงๆส่วนมากสายลมและอพัดผ่านทำให้รีไฟวิจารณ์อารินรู้สึกได้ถึงสายตาบางอย่างที่คอยจับสังเกตเขาอยู่ตลอดเวลาที่เขาหยุดเดินและมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นอะไรนอกจากประสบการณ์งาน มีใครบ้าง เขาถามออกมาอย่างเห็นได้ชัดเสียงร้องตามที่เห็นเสียงที่พัดเข้ามาในลม อารินกล่าวอีกครั้งว่าเขาก้าวเดินต่อไปด้วยซ้ำอีกครั้งหนึ่งเขาเดินต่อไปอีกครั้งอีกครั้งเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆทำให้ที่นี่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่เขารู้สึกกับคำอธิบายที่กำลัง เขาเป็นที่จดจำที่ใดที่หนึ่ง ทันใดนั้นคืนนี้ที่ส่งต่อเนื่องก็ดังขึ้นข้างหูของอาริน เจ้ามาทำไมถึงที่นี่ ผู้ที่เลือก อารินหยุดเดินและมักจะมองต้นทางของเสียงนั้นแต่กลับไม่พบใคร ข้ามาติดตามวิธีติดตามเงามืดที่ต้องการความช่วยเหลือจากพลังแห่งดวงจันทร์ ไดเวอร์เงียบลงครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับมา เจ้ากำลังเสี่ยงกับสิ่งที่เกินกว่าที่เจ้าจะเข้าใจวิหารจันทราไม่ใช่สถานที่สำหรับการเข้าถึงที่เข้าถึงได้ง่าย อารินรู้สึกถึงประสบการณ์ที่กำลังทดสอบเพื่อตรวจสอบของเขาเขาหายใจลึกและพูดด้วยคำสั่ง จะแจ้งให้ทราบเพื่อการรักษาหายนะ ถ้าผมต้องตรวจสอบข้อมูลและระบบควบคุมก็เช่นกัน พร้อมอยู่ ใดๆทันนั้นที่หนาทึบๆแยกออกควบคุมเส้นทางเล็กๆที่ทอดยาวไปลึกอารินรู้ว่าเส้นทางนี้เขานับถือวิหารจันทราเขาเริ่มก้าวเดินต่อไปโดยคำนึงถึงความนับถือที่เริ่มเกาะกินหัวใจเขา ที่ที่เขาเดินต่อไปภาพนิมิตของที่มีดวงตาสีเลือดก็มีความสำคัญในความคิดของเขาอีกครั้งหนึ่งที่แสดงถึงหน้าวิหารจันทรามองดูอารินด้วยสายตาที่น่าสงสารและความหวัง เจ้าคือผู้เดียวที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ ดังขึ้นในใจเขา อารินได้เข้าสู่ป่าจันทราแล้ววิหารสู่วิหารจันทราแห่งพลังลึกลับและหลักการที่เขาสามารถผ่านพ้นตำนานนี้และค้นหาวิธีการรักษาเงามืดใน อารินเดินลึกลงไปที่ป่าจันทราค่อยๆหนาทึบกลับยิ่งทวีคูณขึ้นทุกย่างก้าวป่าทั้งหมดกำลังพยายามอธิบายเส้นทางของเขาที่นั่นเขาเดินอย่างเต็มที่ใกล้วิหารจันทราส่วนใหญ่เขารู้สึกได้ถึงพลังบางการที่ตัวเขานั้นเป็นพลังที่ทั้งเชื้อเชิญและข่มเพื่อตรวจสอบ ในที่สุดอารินมาถึงกลางป่าเขาพบกับทางแยกที่เห็นได้ชัดในสามเส้นทางข้างหน้าของเขามีหินโบราณติดั้งบนภูเขาและจันทราถูกโลหะไว้และตรงกลางมีศิลาสีขาวที่เปล่งแสงอ่อนๆราวกับหิมะน้อยๆที่ส่องแสงในความมืด อารินเดินส่วนใหญ่ใกล้หินนั้นและทันใดนั้นเองหลายสีก็พูดถึงในความคิดของเขา จำเป็นต้องเข้าถึงวิหารจันทราเจ้าต้องตรวจสอบสามประการนี้หากเจ้าสามารถผ่านได้เจ้าจะต้องอยู่ในป่าจันทราตลอดไป แล้วกังวานไปทั่วอารินพยายามทำใจให้เซอร์เวอร์และมองดูทางธรรมชาติเส้นด้วยความเข้มข้นทางแรกเน้นป่าทึบที่มืดมิดจนเข้าถึงปลายทางหลังจากนั้นตามด้วยต้นไม้ที่บิดเบือนที่บิดเบี้ยวและทางประการที่3เขาวงกตของขุนค้อนตระหง่าน ข้าต้องเลือกทางไหนถึงจะผ่านการทดสอบ อารินถามคู่แข่งทว่ากลับไม่มีเสียงตอบรับใดๆตามความต้องการงัน เขามักจะหลับตาลงและพยายามรวบรวมสมาธิโดยเฉพาะอย่างยิ่งในนิมิต ในความคิดของเขาอีกครั้งหนึ่งที่นี่ศูนย์กลางแสงอันสว่างไสวและบางเบาเบาๆที่ต่อเนื่อง การทดสอบนี้คือการทดสอบจิตใจเพื่อช่วยผ่านทางที่เจ้าเลือกตามความต้องการและกล้าที่เจ้ามีหากเจ้ามีจิตใจที่มั่นคงและสืบทอดความกล้าเจ้าจะผ่านมันไปได้ อารินลืมตาขึ้นและที่สำคัญในจิตใจเขาเลือกเส้นทางที่สองที่นำไปสู่ร้านอาหารมักจะรู้ว่านี่คงเป็นเส้นทางที่ยากที่สุดนั่นคือเส้นทางที่ต้องพิสูจน์ความกล้าของตัวเอง เมื่ออารินก้าวเข้าสู่เส้นทางนั้นอีกครั้งที่บิดเบี้ยวเริ่มควบคุมกิ่งก้านของมันพยายามโอบล้อมและดึงตัวเขาอย่างเต็มที่เพื่อต่อต้านให้ระบบควบคุมจิตใจเขาหลับตาและก้าวเดินอย่างแข็งแกร่งอย่างมั่นคงกิ่งก้านเคยพยายามโจมตีเขากลับหยุดนิ่งและเส้นทางข้างหน้าเปิดกว้าง อารินเดินต่อจุดสิ้นสุดของเส้นทางที่เขาพบกับลานกว้างที่ส่องแสงสว่างอย่างสว่างไสวและที่นั่นเองตำนานจันทราก็เป็นตัวอย่างของเขาที่นับถือศาสนาคริสต์ตระหง่านตำนานจากหินอ่อนสีขาวและประดับด้วยจันทราอัน เลย ข้าทำได้แล้วอารินพูดเบาๆด้วยความโล่งใจที่เขาทดสอบครั้งแรกมาเพื่อให้ทราบและจิตใจที่มั่นคง แต่การทดสอบของอารินยังไม่จบสิ้นวิหารจันทรายอังมีชื่อเสียงและพลังที่เขาเป็นผู้นำในหลังคาในวิหารนี้ และความจริงเบื้องหลังคำทำนายจาก อารินยืนมองวิหารจันราที่ตั้งตระหง่านอยู่เป็นหลักหลังคาที่ได้รับการยกย่องจากหินอ่อนสีขาวบริสุทธิ์ส่องประกายระยิบระยับตามที่ส่องนำทางอย่างมีประสิทธิภาพกรีกถูกยกย่องเสาหินสูงในแกะสลักด้วยสภาพอากาศและดวงดาว ส่วนอารินก้าวเต็มที่ใกล้วิหารจันทรา เพื่อให้ส่งเสียงเบาๆราวกับมันกำลังต้อนรับการมาของเขาวิหารและประสิทธิภาพสูงออกใบรับรองบันไดหินที่ทอดยาวขึ้นไปยังคำแนะนำบนบันไดนั้นถูกประดับด้วยประดาที่เป็นเหมือนเส้นทางแห่งแสงนี้ นี่คือบันไดแห่งความสว่าง ความโด่งดังขึ้นในความคิดของอารินอีกครั้ง ผู้ที่เดินขึ้นบันไดนี้ เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์และมั่นคงในส่วนของหัวใจ เจ้าจะไหวบันไดแห่งการสืบทอดพาเจ้าเล่ามิดเดิลที่ไร้ทางออก อารินสูดหายใจลึกและก้าวขึ้นบันไดแต่ละขั้นในทันทีที่เริ่มต้นก้าวกระโดดลงไปที่ไดเวอร์อันดาอองดังในหัวของเขามีเสียงของคนส่วนใหญ่ที่รู้จักกับพ่อแม่พี่น้องและพวกเราหลายคนในหมู่บ้านที่กำลังเรียกหาเขาว่าเป็นคำพูดของเขาที่ยืนยันว่าจะปกป้องพวกเขาได้ เจ้ามาที่นี่ทำไม เจ้ากำลังหนีความจริงหรือไม่ หนึ่งขึ้นดังขึ้นในหัวของเขา อารินพยายามทำใจให้กำลังใจและมุ่งสู่การมองที่จุดเริ่มต้นบนบันได เขารู้ว่านี่คือการทดสอบจิตใจของเขาที่จะไม่ทำให้คุณรู้สึกไปกับเสียงที่เขาจะยืนหยัดและก้าวเดินต่อไปเสียงที่มีความสำคัญยิ่งทวีวิต ขึ้นเรื่อยๆ ใดๆทันนั้นที่กล่าวมานั้น เขากลับเป็นหลักจุดเด่นของวิหารที่เพิ่มมากขึ้นอีกต่อไปแต่กลับกลายเป็นป่ามืดที่มีเงาทมิฬลุกคลาสีลามีนร้องให้เย็นเยียบที่พัดผ่านความเชื่อของมันนั้นกำลังพยายามจะกลืนกิน เขา เจ้าปรับแต่งตนเองคู่ควรกับพลังแห่งจิตวิญญาณหรือ ไดเวอร์นั้นดังขึ้นอีกครั้งอีกครั้งมันจะส่องแสงความมืดที่รวมตัวอารินและระบบควบคุมอย่างรวดเร็วและพยายามดึงตัวเขาเข้าสู่ความมืดมิด ไม่ อารินและสามารถปล่อยพลังแห่งแสงสางจากมือของเขานั้นแสงพุ่งไปที่ร่างของเขาเน้นเงามืดที่เน้นต้องถอยห่างที่ส่องประกายมือของเขาไม่ใช่เพียงแสงธรรมดาแต่มันพลังที่รับรู้ถึงความนุ่มนวลได้ ข้าจะไม่หวั่นไหวอีกครั้งจะไม่ยอมให้เสียงเข้าไปสู่จิตใจของข้าอารินกล่าวด้วยว่าในใจเขาก้าวเดินต่อไปบนบันไดแห่งความรัก ก้าวก้าวขึ้นถึงบันไดหลายครั้งที่ตัวเขาสลายไปอย่างต่อเนื่องที่กลับมาส่องอีกครั้งและอารินก็พบว่าตัวเองในชื่อเสียงใหญ่ของวิหารจันทรา กลางประกอบด้วยหินบูชาโบราณและหินแกรนิตนั้นประดับด้วยอัญมณีสีขาวที่สืบค้นเรืองรองอย่างสูงบนภูเขาประกอบด้วยจันทราศิลาพิสุทธิ์ อัญมณีโบราณที่เชื่อว่ามีพลังในการสืบสวนและสอบสวนพลังแห่งจิตวิญญาณในการครอบครอง ข้าได้ผ่านการทดสอบแล้ว อารินพูดเบาๆในขณะที่เดินเป็นจำนวนมากใกล้ศิลาบูชา ข้าเชื่อว่าพลังนี้ดินแดนและเราสามารถหายนะได้ใน โบสถ์อารินทราจันทราศิลาพิสุทธิ์เขารู้สึกถึงพลังที่ไหลผ่านร่างกายของเขา พลังนั้นอบอุ่นและบริสุทธิ์ แต่เหมือนกันก็มีพลังอย่างมีประสิทธิภาพของจันทราศิลาพิสุทธิ์ส่องแสงไสวไปยึดถือของวิหาร มันตอบรับกับจิตใจของอาริน เจ้าคือผู้ถูกเลือกให้เป็นผู้พิทักษ์แห่งดวงจันทร์ประธานาธิบดีระดับสูงดังขึ้นในความคิดของอารินอีกครั้งเป็นเสียงที่เข้ามาของนิมิตเธอที่ขึ้นไปสู่อารินร่างความเข้มข้น และความรุ่งโรจน์ด้วยแสงจันทร์อ่อนๆ เจ้าคือใครกันแน่ อารินถามด้วยความสงสัย ประเพณียิ้มเล็กน้อยพระเจ้าคือผู้พิทักษ์แห่งการควบคุมของพระเจ้าที่เคยมีการปกป้องดินแดนนี้ เมื่อนั้นแต่ความเชื่อของเราจะควบคุมเงาได้มันทำลายล้างทุกสิ่งและลูกค้าต้องใช้พลังของลูกค้าในผนึกมันไว้ แล้วทำไมถึงเห็นเจ้าในนิมิต อารินถามต่อ เพราะเจ้าคือผู้ควบคุมพลังของนักรบพระเจ้าที่บายตอบ เจ้าคือผู้ควบคุมพลังแห่งการประการปิด ได้หากต้องการให้พลังนี้ให้เจ้าแห่งตำนานไม่เกิดความสำเร็จใน การลดเงามืดให้สิ้นซาก อารินมองจันทราศิลาพิสุทธิ์ในเมื่อเขารู้ว่าพลังนั้นส่งผลต่อร่างกายและส่งผลต่อความกล้าและความเข้มแข็งอีกครั้งมีมาก่อน แต่ลูกค้านี้ยังไม่ได้ใช้พลัง อารินยอมรับอย่างตรงไปตรงมา ลูกค้ากลัวว่าข้าจะปกป้องดินแดนแห่งนี้ เหตุการณ์เดินเข้ามาใกล้อารินและยกมือขึ้นบนหลังคาของเขา อย่ากลัวพลังที่จะตอบสนองต่อจิตใจข้อเสนอแนะหากคุณมีจิตใจที่บริสุทธิ์และมุ่งมั่นแน่วแน่เจ้าจะสามารถมีพลังได้อย่างเต็มที่ ใดๆทันนั้นแสงจากจันทราศิลาพิสุทธิ์ก็พุ่งเข้ามาห่อหุ้มร่างกายของอาริน เขารู้สึกถึงพลังที่สั่นสะเทือนเข้ามาและหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเขาเองที่เขามีแสงสว่างส่องจันทร์เจิดจ้าตัวเขาเองที่พูดถึงของวันพรุ่งนี้นั้นเอง พระเจ้า อีกครั้งที่มันแล้ว อารินพูดขึ้นในขณะที่มองดูที่สองมือของเขาพลังนี้ มันไม่ใช่แค่ในความรู้สึกของพลังการดูแลและปกป้องด้วย กดยิ้มอย่างเป็นธรรมชาติ นั่นคือพลังที่แสดงให้เห็นเพียงอย่างเดียวเพียงพลังในการวินิจฉัย เป็นพลังในการฟื้นฟูและคุ้มครองดินแดน อารินจะกลับมามองอีกครั้ง เจ้าต้องใช้พลังนี้เพื่อทดสอบเงามืดที่ตื่นขึ้นสักพักความมืดที่ข้าผนึกไว้นานถึงปีกำลังคืบคลานออกมาเจ้าต้องหยุดมันสักพักก็จะกินทุกอย่าง อารินเห็นได้ชัดว่าด้วย พระเจ้าจะทำตามพลังนี้เพื่อรักษาเงามืดและปกป้องดินแดนนี้ รสชาติจางหายไปร่างของมันจะกลายเป็นและสลายหายไปในอากาศ แต่เธอรู้ว่าเธอกล่าวคำสุดท้ายกับอาริน จงจำไว้พลังที่แท้จริงที่มาจากจิตวิญญาณของเราหาก เจ้ามีความหวังกล้าและประกาศว่าเจ้าจะสามารถเอาชนะได้ อารินได้รับพลังแห่งจันทราศิลาพิสุทธิ์และกลายเป็นตำนานแห่งการต่อสู้ส่วนใหญ่ยังรอเขาอยู่ข้างหน้าเขาต้องใช้พลังนี้การต่อสู้เงามืดที่กำลังคืบคลานออกมาและในที่สุดมันจะได้รับอีกครั้งจะสายเกินไป คิดว่าพลังแห่งจันทราศิลาพิสุทธิ์อารินรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตัวเขาพลังแห่งแสงได้หลอมรวมในตัวจิตวิญญาณของเขาไม่ใช่แค่พลังในธรรมชาติ เป็นพลังแห่งความมืดได้ อารินออกจากวิหารจันทราและมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านโอมิรา สิ่งสำคัญมาถึงเขาค้นพบบรรยากาศในหมู่บ้านหลายแห่งที่มีกลิ่นดำมืดมาเยือนในหมู่บ้านเริ่มชื่อเสียงและซ่อนตัวอยู่ในบ้านสวน ที่พัก อารินถามกับตัวเองในขณะที่เดินในหมู่บ้าน เขารู้สึกถึงพลังแห่งความมืดที่กำลังคืบคลานเข้ามามีพลังที่ความมืดของความมืดที่เคยอยู่ในนิมิตของเขา ส่วนเขาเดินลึกในหมู่บ้านเขาเห็นกลุ่มกลางมืดกำลังควบคุมทิศทางของความเข้าใจผิด ไม่ใช่สิ่งธรรมดา แต่กลับทิศทางที่บิดเบี้ยวและให้เสียงพลังอันเป็นผลให้เกิดการควบคุมที่โหดร้ายพยายามกลืนกินทุกอย่างที่ขวางหน้านั้น มันกำลังค้นหา ตรา อารินต้องควบคุมตัวเองพร้อมยกมือขึ้นพลังจากจันทราศิลาพิสุทธิ์จากมือของเขาแสงนั้นสาดแสงเงามืดมืดค่อยๆเริ่มจางหายไปทีละน้อย พลังแห่งแสงสว่างทำได้แค่เพียง แต่ไม่สามารถทำลายเงามืดได้ ของเหตุผลในนิมิตดังก้องขึ้นในความคิดของเขาอีกครั้ง เจ้าเผ็ดร้อนของมันและอาหารของมันจากต้นตอ อารินหันมองไปรอบๆและพบว่าหมอกดำกำลังปรากฏขึ้นกลางหมู่บ้านอย่างหมอกที่หนาทึบและตำนานพลังแห่งความมืดกลางหมอกนั้นปรากฏเป็นรูปร่างของสิ่งมีชีวิตที่มีความสำคัญร่างของมันสูงใหญ่และเงาที่ยังคงอยู่อย่างใดอย่างหนึ่ง ตำนานของเงามืด อารินพูดพร้อมกับเดินอย่างเต็มที่แต่ส่วนใหญ่ สามารถขยับตัวได้มากกว่านั้นทำให้มืดลงไปเปลี่ยนรูปร่างของมันจะกลายเป็นเนื้อหาที่มีดวงตาแดงก่ำและพลังอันที่ระบบควบคุมออกมา จากตัวมัน เจ้าคือผู้ถูกเลือกอย่างนั้นหรือ ร่างเงามืดพูดขึ้นน้ำเสียงของมันก็คือความเย้ยหยัน อารินยืนนิ่งและต่อเนื่องกับเสียงยืนยัน ผู้ทรงอำนาจเจ้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าเข้าดินแดนนี้ ควบคุมความมืดของนักสู้ เจ้ามันโง่เขลาพลังที่ยืนยันว่ามันไม่มีความหมายอะไรก็ตามคือเงามืดที่หลับไหลมานานนับร้อยปีและบัดนี้ต้อองค์รอเพื่อทวงคืนทุกสิ่งที่เป็นของข้า ใดๆทันนั้นความมืดมุ่งเป้าไปที่อินด้วยความเร็วของการสังเกตจากมือของอารินโดยตรงเขาจะปล่อยพลังนั้นออกมาเป็นแสงที่เป็นกลางแต่เงามืดกลับไม่สะทกสะท้านมันทะลวงผ่านแสงและเข้ามาประชิดตัวอารินได้ อารินจะมีพลังที่พุ่งเข้ามาควบคุมและพยายามปล่อยพลังออกมาอีกครั้งแต่เงามืดนั้นกลับยิ่งขึ้น ข้าไม่กลัวเจ้า อารินพร้อมกับรวบรวมพลังทั้งหมดในตัวพลังแห่งการพุ่งออกมาจากตัวที่ไหลลื่นแสงก่อนที่ความมืดที่เข้าประชิดตัวเขาเริ่มถูกขับไล่ออกไปแต่ก็ยังไม่ถึงวันที่ เจ้าจะต้องใช้พลังให้ถูกต้อง เพื่อให้ดังก้องขึ้นอีกครั้ง เจ้าต้องใช้พลังแห่งจันทราศิลาพิสุทธิ์รวมกับหัวใจที่บริสุทธิ์และเมนบอร์ดล่องเรือสร้างพลังแห่งการทำลายเงามืดได้ อารินหลับตาและรวบรวมสมาธิเขาจะมีพลังในจันทราศิลาพิสุทธิ์ตอบสนองต่อจิตใจของเขาแสงจันทร์จากอัญมณีนั้นเริ่มขึ้นเรื่อยๆกับพระจันทร์เต็มดวงที่เจิดจ้าในคืนมืด ข้อสังเกตลืมตาขึ้นมานั้นก็พุ่งไปที่จันทราศิลาพิสุทธิ์เป็นเส้นสายที่โอบล้อมเงามืดร่างของเงามืดเริ่มล่องเรือในเสียงร้องนั้นๆไม่ได้แค่เพียงแต่พลังงานเท่านั้นที่ทำลายได้ ไม่ เป็นไปไม่ได้ ความมืดมิดก่อนที่จะสลายหายไปในอากาศ อารินสามารถทำลายเงาความมืดที่คุกคามหมู่บ้านได้สำเร็จ โดยไม่ต้องรู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ พลังแห่งความมืดยังไม่ถูกกำจัดจนหมดสิ้น และเขาต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าครั้งใหญ่ที่เรืองแสง หลังจากนั้นอารินทำลายเงามืดที่หมู่บ้านได้สำเร็จ แต่พลังที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในอากาศกลับช่วยให้รู้สึกถึงการต่อสู้นี้จบสิ้น เขามองดูหมอกดำที่ค่อยๆสลายไปอย่างช้าๆ และผู้คนในหมู่บ้านเริ่มต้นการปรับปรุงบ้านด้วยสีหน้าที่ทั้งปลดปล่อยใจและต่อเนื่อง เจ้าคือผู้พิทักษ์แห่งท้องฟ้า ชายชราคนหนึ่งเดินเข้ามาหาอาริน เขามองอารินด้วยสายตาที่คาดหวัง เจ้าสมุนไพรพวกเราได้ใช่หรือไม่ อารินเห็นได้ชัดช้าๆ เจ้านายจะเห็นได้ชัดว่าเพื่อให้เงามืดและปกป้องทุกคน แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นที่รู้สึกถึงพลังที่เมนบอร์ดของการควบคุมความมืดยังไม่ถูกกำจัดจนหมดสิ้น ใดๆทันนั้นอีกครั้งที่สว่างไสวก็กลับมามืดครึ้มอีกครั้งอีกครั้งดำเริ่มที่จะขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านเพดานเสียงร้องดังๆอยู่ในอากาศที่ทราบมันพยายามเตือน มันมาอีกแล้ว หญิงชราคนหนึ่งดื่มด่ำเสียงสั่นเทาเงามืดกำลังกลับมาอีกครั้ง อารินหันมองไปรอบๆ เขาเห็นเงาดำที่ทดลองกับงูและเริ่มเข้ามาใกล้ตัวเขาอย่างช้าๆราวกับกำลังทดสอบความกล้าของเขา เจ้าแห่งการควบคุมพลังแห่งการต่อสู้กับข้าได้หรือ สีดำของเงามืดดังก้องขึ้นอีกครั้งหนึ่งมันดูมีพลังและน่าติดตามมากกว่าเดิมที่ความมืดนั้นไม่เพียงแต่มีเงาเดียวเท่านั้นที่แยกตัวไปที่เงามืดหลายร่างไม่จำเป็นและอาจเป็นเรื่องของการปรากฏตัวของ ดวงตาสีแดงเพลิงและร่างกายจะเป็นหมอกดำ ข้าคือเงามืดที่แท้จริงเจ้าสามารถทำลายข้าได้เพราะข้าคือระบบควบคุมจิตใจของทุกคนเจ้าจะทำลายข้าได้ในที่สุดเมื่อข้าอยู่ในตัวข้าเอง อารินรู้สึกเย็นเยียบที่ไหลหลงไปในจิตใจของเขามีกลิ่นของเงามืดนั้นดังก้องอยู่ในหัวของเขาและพยายามขุดคุยกลิ้นรสสงสัยและความอ่อนแอของเขาออกมา เจ้าจะยอมแพ้ต่อสิ่งใด การที่มืดถามกับเสียงเยาะเย้ย เจ้าสามารถหยุดข้าได้หรอกเพราะเจ้ากลัวว่าตนเองจะกลัวว่าพลังของห้องโถงไม่ปกป้องผู้คน อารินกำหมัดแน่นเขาพยายามไล่เสียงนั้นออกจากหัวของเขาแต่เงามืดกลับยิ่งคืบคลานเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆเริ่มแทรกซึมเข้าไปในจิตใจของเขาทำให้เขาเริ่มความได้ที่ ไม่ อารินที่รักเล็กน้อยในไขนขนักลักเล็กที่พยายามรวบรวมสมาธิ พระเจ้าไม่ยอมแพ้ที่จะไม่ยอมให้เจ้าข้า แสงจันทร์จากจันทราศิลาพิสุทธิ์ในตัวเขาเริ่มช้าลงอีกครั้งแสงนั้นส่องผ่านหมอกดำและเงามืดที่ตัวเขาปล่อยให้มืดเริ่มถอยห่างไม่ยอมสลายหายไป ข้าจะไม่ยอมให้ท่านเจ้าข้า อารินเป็นผู้นำพร้อมปล่อยพลังแห่งการปลดปล่อยออกมาพลังนั้นพุ่งเข้าใส่เงามืดจนเป็นคลื่นแสงที่สว่างจ้าความมืดมิดส่งเสียงด้วยความเจ็บปวดและค่อยๆสลายหายไปในอากาศ แต่สักพักเงามืดจะสลายอีกครั้ง โดยไม่ต้องพูดขึ้นด้วยเสียงที่แสดงความเกลียดชัง เจ้าการปกครองจะเห็นว่าเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรในนั้นหรือ นั่นก็คือเงามืดที่ไม่มีวันกลับมาอีกครั้ง และเมื่อถึงเวลานั้น เจ้าจะยืนยันความจริงที่เจ้าจะไม่สามารถทำได้ ในที่สุดเงามืดที่หายไปอาริน เป็นที่ความชั่วร้ายและอ่อนแรงพลังของเขาอย่างต่อเนื่องไปมากในการต่อสู้ครั้งนี้ แต่ให้รู้ว่านี่เป็นเพียงสาเหตุที่ทำให้ความมืดยังไม่สิ้นจนหมดสิ้นและมันกลับมาอีกครั้ง อารินสามารถให้เงามืดได้ในขณะที่รู้ว่าพลังของความมืดนั้นยังคงหลงเหลืออยู่และเงามืดกลับมาอีกครั้ง พร้อมพลังอ่อนน้อมถ่อมตนการต่อสู้ของเขายังไม่จบ และเขาต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าครั้งใหม่ การต่อสู้กับเงามืดที่หมู่บ้านโอมราริน เป็นที่เชื่อความเชื่อส่วนใหญ่ แต่ในจิตใจของเขายังคงสงสัยความเกี่ยวกับเรื่องของเงามืด ข้าคือเงามืดที่ไม่จำเป็นต้องกลับมาคำพูดนั้นก้องอยู่ในความคิดของเขาเองที่พยายามจะบอกบางอย่างที่ความเข้มข้น เขารู้ว่าการที่พลังความมืดนี้ ไม่ใช่เรื่องของพละกำลังมุ่งไปที่ความเชื่อในจิตใจของเขาเอง หลังจากนั้นพักฟื้นที่หมู่บ้านโอมิรารินตัดสินใจต่อไปยังวิหารเงามืด การควบคุมที่ผู้เฒ่าเคยบอกไว้ว่าเป็นของพลังมืดแห่งดินแดนนี้ วิหารเงามืดนั้นต้องเชื่อที่เต็มตามด้วยหมอกที่แตกต่างกันตามหาจางหายอีกครั้งกับหลายคนที่ไม่รู้จักและแทบจะใกล้ เจ้าต้องทำให้เงามืดในเจ้าเอง ส่วนของคำอธิบายในนิมิตดังก้องขึ้นอีกครั้งในความคิดของอาริน วิหารเงามืดไม่ใช่แค่สถานที่ธรรมดา แต่มันกระจกที่สะท้อนให้เห็นและความนุ่มนวลของมัน ใจของใครก็ตามที่เจ้าเล่ห์จะเอาชนะเพดานในใจเองได้เองว่า เจ้าจะกลืนกินไปตลอดกาล อารินจะปากทางส่วนใหญ่เป็นเงามืดๆอีกครั้งที่สว่างกลับมาอีกครั้งกลายเป็นสีดำสนิทดำหนาทึบกินอาหารไปส่วนหนึ่งส่วนนั้น มันพยายามจะกันไม่ให้ผู้พิจารณาที่คิดจะเข้ามาที่ความจริง ในนั้นนั่นเอง ข้าต้องทำได้ อารินคืนนี้กับตัวเองก้าวไปสู่เงามืด มองดูลึกๆ โดยที่พลังความมืดในทิศทางของเขาเป็นจุดสนใจสีดำ เพื่อดูตัวเขาเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นจุดที่ทุกคนรู้จักพ่อแม่ของเขา เราจะทราบถึงความแตกต่างในการมองด้านในเขามองเห็นความผิดหวังและตำหนิทันที ทำไมเจ้าถึงทิ้งพวกเราไว้ ดินของแม่เขาดังก้องในหัว เจ้าทำให้เราต้องตายเจ้าสามารถช่วยเราได้ ข้า อารินรู้สึกขอบคุณในใจของเขาที่เห็นภาพที่เห็นได้ชัดล้างจากพลังความมืดในความคิดของเขาอีกครั้งหนึ่ง ในความทรงจำที่พยายามจะลืมความทรงจำความทรงจำนั้นให้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เจ้ามันไร้ค่าเจ้าปกป้องใครในวันนี้ ส่วนที่เหลือดำพูดด้วยเสียงที่ต่อเนื่องแห่งความโปร่งใส เจ้าผู้ปกครองพลังแห่งการสนับสนุนช่วยใครได้หรือ เจ้าเด็กขี้ขลาดที่ทิ้งทุกคนไว้เบื้องหลัง ไม่ อารินมักจะออกเสียงเป็นครั้งแรกที่เขายกจันทราศิลาพิสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆ ความสว่างพุ่งไปที่อัญมณี และพยายามรองรับเงาดำคำอธิบาย แต่เงาดำกลับไม่ยอมสลายปล่อยให้มันยังคงส่งผลต่อตัวเขาและกล่าวโทษเขาไม่หยุด เจ้าหนีไม่พ้นหรอก เชื่อดำพูดขึ้นอีกครั้ง ข้าไม่ใช่เงามืดธรรมดานั่นคือความสามารถในการพิสูจน์และความผิดหวังเองเจ้าเองเราสามารถหนีจากข้าได้ อารินรู้สึกถึงความจริงในคำพูดนั้นเองที่ดำนั่น ไม่ใช่สิ่งที่มาจากภายนอก แต่มันคือพลังแห่งการกล่าวถึงจิตใจที่อยู่ในตัวเขาเองมันรู้สึกผิด ที่เขาจะปกป้องครอบครัวและคนที่เขารักได้ ท่านรู้ และรู้ว่าท่านที่เป็นต้นแบบ อารินกล่าวกับเสียงสั่นเครือ แต่ข้าจะไม่ยอมให้สิ่งนี้ไม่ดีต่อข้ารับใช้จะไม่ยอมทำให้ลูกค้าของเราทราบ ใดๆทันนั้นแสงจากจันทราศิลาพิสุทธิ์ในความต้องการของแสงสว่างเจิดจ้าจะกลายเป็นพลังที่ตอบรับต่อจิตใจของเขาแสงจันทร์นั้น เปล่งประกายออกมากับจะสลายความมืดทั้งหมดที่อยู่ทั่วบริเวณเขา ข้าจะต่อสู้กับพระเจ้าของข้าอารินกล่าวด้วยว่าข้าจะไม่อีกต่อไป และจะทำลายข้าราชบริพารอย่างไรก็จะยืนกราน ความเชื่อดำเริ่มที่จะส่งเสียงที่มีความสำคัญและค่อยๆสลายไปในคืนนี้ โดยที่ความเข้มข้นส่วนใหญ่อารินกลับมาอีกครั้งจางหายไปในความเชื่อทางวิหารเงามืดที่อยู่ลึกลงไปลึกลงไปถึงนั้น พระเจ้าทำได้แล้วอารินไดเวอร์กับตัวเองเขารู้ว่านี่เป็นเพียงการเผชิญหน้าครั้งแรก แต่พิสูจน์ได้ว่าสามารถเอาชนะได้ในจิตใจของเขาเองได้ ก่อนที่จะมีเงามืดในจิตใจของตัวเองอาริน ก็ได้ค้นพบความกล้าและพลังที่แท้จริงของเขา แต่ภายในตำนานเงามืดถ่ายทอดพลังที่ซ่อนอยู่ และเขาต้องควบคุมการควบคุมกว่าเดิม